อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ นะครับก็ทุกวันนะครับเราก็จะนำ Hadith มาตอกย้ำ นะครับเพื่อเป็นการตักเตือนนะครับถึงสิ่งที่เรานั้นได้กระทำนะครับในช่วงแรก นะครับเราถือศีลอดในต้นรอมฎอนเราอาจจะมีความระมัดระวังนะครับเพื่อที่อยากจะได้ผลบุญนะฮะอย่างเต็มเปี่ยมนะครับแต่เราเผลอถือศีลอดไปสักระยะหนึ่ง นะครับในความเป็นมนุษย์ทำอะไรบ่อยๆนะครับก็จะมักจะเคยชินนะครับเราก็อาจจะเริ่มมีความเหนื่อยล้ามีความเบื่อนะครับปากเราที่เราเคยหยุดไม่พูดเรื่องคนอื่นไม่นินทาคนอื่นนะครับมันก็เริ่มกลับมานะฮะเริ่มกลับมาเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับภัยนะครับสิ่งที่มันเกิดจากคำพูดของเราในขณะถือศีลอดเป็นเรื่องใหญ่ครับเป็นเรื่องที่ใหญ่มากนะครับเป็นเรื่องที่เราจะไม่ได้อะไรเลยนะครับนอกจากความหิวและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับก็ไม่ต้องการให้เรามาอดนะครับในขณะที่นะครับเราอดเฉพาะแค่ปากนะครับแต่อย่างอื่นนะครับเราไม่ได้มีการอดกั้นเลยนะฮะมันก็ได้แค่ความหิวนะครับอย่างที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้บอกรายงานจากอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละ กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มันลัมยะดะเกาลุซซูรนะครับใครที่ไม่ได้ทิ้งคำพูดที่ไร้สาระนะครับคำพูดที่เท็จนะคำพูดที่โกหกนะฮะวัลอามัลบิฮีแล้วก็การกระทำเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือการกระทำนะฮะโปกตลกโปกฮาอยู่นะครับยังถือศีลอดอยู่นะครับพูดในเรื่องของลามกจกกระเปดนะครับขำกันอะไรกันไม่มีความสำรวมนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่านบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า ฟะลัยซะลิลลาฮิฮาญะตุน นะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ต้องการนะครับฟีอัยยะดะตออามะฮูวะชะรอบะฮูนะฮะในการที่เขานั้นจะอดอาหารหรือว่าอดน้ำนะอัลลอฮ์ไม่ต้องการนะครับถ้าหากว่าเขามานั่งอดน้ำอดอาหารแล้วเขายังปฏิบัติตัวแบบนั้นคำพูดและการกระทำของเขานะครับยังไม่สำรวมไม่ได้อยู่ในเรื่องของสียามการถือศีลอยู่เนี่ยนะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ต้องการให้เขาหิวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับนี่คือสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้มาตักเตือนเราและเราก็มาตักเตือนกันนะฮะในฐานะที่เราเป็นพี่น้องกันอยากจะให้พี่น้องนั้นนะครับได้ตักตวงผลบุญนะครับในช่วงรอมฎอนอย่างเต็มที่นะครับก็ฝากพี่น้องไว้นะครับใน Hadith ต้นนี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์